โบ พงคิดถึงโบมากรู้ไหม เป็นห่วงโบมากรู้ไหม
อย่าทำแบบนี้เลย ถ้าใครมาเห็นเข้ามันจะไม่เหมาะ
ใครเห็นก็ช่างมันสิ
ช่างไม่ได้ โดยเฉพาะภรรยาของพงษ์
พงไม่มีเมียแล้ว โบรู้ไหมว่าเขาโกหกพงว่าเขาท้องเพื่อให้พงแต่งงานกับเขา พงจะไม่ยอมโง่อีกต่อไปพงจะเลิกกับเขา โบ พงมารับโบกลับไปนะ
พงษ์จะเลิกกับเขา เพราะว่าเขามีลูกให้พงษ์ไม่ได้แค่นี้เนี่ยนะ เขาคือภรรยาของพงษ์นะ
แต่เขาโกหกพงนะโบ โบต้องดีใจสิ เราจะได้กลับมาอยู่ด้วยกันตามสัญญาไงโบ หรือว่า โบไม่รักพงแล้วฮะ
ฉันมาที่นี่เพื่อจะบอกนายว่าอย่าเสนอหน้าไปบอกพ่อฉันหรือใครๆอีกว่าเราจะแต่งงานกัน
แต่ว่าผมพร้อมรับผิดชอบคุณใบตองนะครับ
ไม่ต้อง นายก็รู้ว่าเราไม่ได้มีอะไรกัน ฉันไม่มีทางแต่งงานกับคนงานกระจอกกระจอกอย่างนายเด็ดขาดเข้าใจไหม
นั่นมัน คุณโบกับสามีคุณนีนี่
ทำแบบนี้มันไม่ถูก
รู้ว่า โบรักพี่ทศแล้ว โบถึงได้ปฏิเสธพงแบบนี้
พงษ์รู้จักคุณทศด้วยเหรอ
รู้สิ โบรู้ไหมว่าเขาเป็นคนยังไงทำไมเขาถึงแต่งงานกับโบ พี่ทศเขาเป็น
นายหญิงคะ มีโทรศัพท์ค่ะ
โทรศัพท์ของฉันน่ะเหรอ ฉันไม่มีโทรศัพท์มาตั้งนานแล้วนะ
ก็เขาโทรเข้าเครื่องฉันไง ถามอะไรแปลกๆนะ
ไหนล่ะ
โน่น อยู่ในครัวโน่น แบตมันใกล้หมดเต็มทีแล้ว เสียบชาร์จแบตอยู่
ขอตัวนะ
โบ
สองคนนี้ เคยรู้จักกันมาก่อนงั้นเหรอ?
ฮัลโหล
ฮัลโหลที่รัก ผมดีใจนะที่ได้ยินเสียงคุณ แสดงว่าคุณยังอยู่ไม่ได้หนีไปไหนกับใคร
มีอะไร
เปล่า แค่อยากได้ยินเสียงเมียนะ อยู่ที่นี่คนเดียวมันเหงาคิดถึงเมีย ก็เลยโทรมาฟังเสียงเมียไม่ได้อะ
ไร้สาระแค่นี้นะ
เดี๋ยว แต้วบอกว่าคุณมีแขก เดี๋ยวนี้มีแขกมาเยี่ยมคุณบ่อยจังเลยนะ
ทำไม กลัวฉันจะหนีไปกับแขกเหรอ คนอย่างฉันนะมีศีลธรรมพอจ้ะ ฉันยอมตกนรกให้นายทรมานเล่นดีกว่าฉันต้องไปแย่ง ไปทำให้ใครเดือดร้อนเพราะฉัน
ฟังดูคุณมีศีลธรรมจังเลยนะที่รัก